สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ อ่า น่าจะอยู่ในเขตของอำเภอประโคนชัยนะฮะ ปราสาทเมืองต่ำ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รัฐบาลและชาวไทย ได้บูรณะ ระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยมานี่เองอ่ะถึงสองพันห้าร้อยเก้าถึงสำเร็จเมื่อก่อนมันเป็นซากปรักหักพังครับ เท่าที่อ่านในหนังสือฉบับหนึ่ง แม้กระทั่งหัวพญานาคก็โผล่ดินมานิดหนึ่ง ก็แสดงว่าดินสูงขึ้นจากโน่นมาถึงนี่ เกือบท่วมหัวพญานาค เคยโดนทิ้งร้างไประยะหนึ่งนะครับ อาจจะ หนีจากภัยสงครามมากกว่าอยู่ดีๆประชาชนจะแห่ กันหนีจากเมืองมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าว่าโรคระบาดมันก็ ไม่แน่ใจครับว่ามันใช่ไหมผมว่าภัยสงคราม ก็มีทัพมาอย่างนี้ถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยผมอยู่คนน้อยกว่าก็ต้องพากันอพยพหนีไปประมาณนั้นแหละครับ พวกยกทัพมาเขาก็ มาเอา ขนเอาของ มีค่าที่เอาได้เขาก็พัก พักทับสักหน่อยเขาก็ไปอะไรประมาณนี้ ก็บูรณะขึ้นใหม่นะครับ สรุปแล้วบูรณะขึ้นใหม่ จะให้ดู นี่ครับตัวปราสาทนะ ทับหลัง กล้องจะออกทางมืดๆมัวๆนี่ ฝนมารอ ฝนมารอครับ ชอบผมมานี่หลายครั้งแล้วนะครับสี่ครั้งนี้ละ ครั้งแรกไม่ได้ทำ YouTube ก็มาเที่ยวเฉยๆ ครั้งนั้นก็มาทำ YouTube แล้วก็มาเที่ยวเฉยๆครับ อันนี้ ที่เขาครอบไว้นี่ก็ก็บัวแปดฉีบแปดจีบประมาณ ส่วนข้าง สมัยก่อนที่เห็นยืนโล่งๆ เห็นเข้าโครงขึ้นแบบนี้จริง แต่ว่าน่าจะเป็น เป็นหลังคาไม้นะฮะ หลังคาหลังคาไม้มุงด้วยหญ้าหรือ หรือแผ่นไม้สมัยนั้น คนก็เลยกลับมาเที่ยวปราสาทกันใหญ่เลย หลังจาก มีปัญหาเรื่องปราสาทตาเมือนถมตาปราสาทตาควาย เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ มาปกตินักท่องเที่ยวไม่เยอะอย่างนี้นะครับ รถข้างนอกก็จอดเต็มเลย ให้ชม คร่าวๆนะ นี่ครับ ที่เมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปผมบอกว่า อืมโผล่ขึ้นมาเหนือดินนิดหน่อยคืออันนี้แหละครับ นี่ เขาขุดเขาชำแหละดินออก ก็ปฏิ สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ นี่จะมี นักท่องเที่ยวมาเดินถ่ายแบบ อะไรประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับ ให้ดู มีปราสาทเมืองต่ำต้นไม้เกิดขึ้นมาใหม่ นี่ครับ ของมอง มีค่าก็มีค่ามองบอกให้ไร้ค่าก็ไร้ค่า คนที่เขาชอบจริงๆอย่างนี้เขาก็มาขโมยเอาแต่ว่าอย่างเงี้ยของเก่าแน่ครับเนี่ย เนี่ย มันมันมีความหมาย ในทาง บูชาเจ้าหรือเปล่าครับถ้าทำนี้มีสระสี่ สี่บ่ออยู่ข้างมีมีนี่เหมือนกัน เดี๋ยวจะดูประวัติเนี่ย สระน้ำสี่สระ ล้อมรอบ ระเบียงคดเนี่ย มีลักษณะเป็นรูปตัว L ก่อสร้างด้วยศิลาแลงเป็น ฐานบันไดลงไปถึงก้นสระ ก็ สลักด้วยหิน ทรายเป็นตัวนาค นั่นฮะเป็นตัวนาคหัวอาจจะหายไปแล้วครับ เนี่ยที่มุมสระ เป็นนาคห้าเศียร สระน้ำทั้งสี่สระน้ำเพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะครับ นี่ ให้ดูรอบนอกนะก่อนที่จะผมจะวงเข้าข้างใน นี่คนไปเที่ยวตามเมือง ทมไปตาตาควายมาก็เขาก็จะเลาะเพราะว่าเพื่อบ้านกวาดนี่ เป็นที่อยู่ของ ปราสาทหลายแห่งนะครับ แม้กระทั่งตาเมือง ก็น่าจะอยู่บ้านกวด ไม่แน่ใจ เป็นรอบๆ ที่ผมบอกว่ารอบๆก็เพราะนี่ นี่คือตัวปราสาทชั้นในผมยังไม่ได้เข้าไปนะครับมีทางเข้าสี่ด้าน ด้านที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่คือ คือด้านด้านหน้า และดูจากทางนี้ครับ นี่ก็คือ กำแพงล้อมรอบมีประตูทางเข้า เสร็จแล้วก็ จะเป็นวงปราสาทส่วนข้างใน ในความเป็นจริงสมัยก่อน สร้างเสร็จใหม่ๆเขาก็ เป็นปราสาทแล้วก็จะมีหลังคามุงผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับหลังคาไม้หรือ เป็นหญ้าหรือใบตองอะไรประมาณนั้น เขาคงไม่สร้างปราสาทแล้วทำแบบโล่งๆแบบไม่มีกันแดดกันฝนนะ ผมเข้าใจว่ามี เพราะว่าเดี๋ยวผมพาเดินรอบก่อนเดี๋ยวผมพา พาเข้าข้างในนะครับ ส่วนของปราสาทเมืองต่ำ ก็ ไม่รู้จะไปไหนครับก็ถ่ายที่เดิมเพิ่มเติมคือวันใหม่ให้ดู ตอนนี้ฝนกำลังจะโหลโรยลินมานะ นี่คือส่วนของปราสาทเมืองต่ำนะครับ เอาให้ดูเลย นี่เป็นสระรูปตัว แอล สี่ สี่สระ นี่ถ้านี่ก็เป็นด้านทิศตะวัน ตกเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนปราสาทที่ก่ออิฐนะ เหมือนก็สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นทีหลังนะครับคนละสมัยกัน หรือเปล่าไม่แน่ใจ นักโบราณ ก็ดีมา ดูก็คอมเมนต์นะครับอย่าด่านะครับผมนักท่องเที่ยวผมไม่รู้หรอกประวัติศาสตร์ ไอ้ที่ผมพูดนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าสร้างที่หลังนะเพราะว่า เหมือนกับสร้างที่หลังหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมไม่รู้ครับ คนก็ มีทั้งคนรู้คนไม่รู้ก็เลย ไม่กล้าบอกว่าสร้างทีหลังหรือเปล่าครับ เนี่ย คือ ถ้าถ้าจะดูตามแนวนี้มีทางขึ้นสี่แต่ละมุมก็เหมือนมีทางขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเอาเดาอีกอะ ถ้าทางขึ้นทางตรงอย่างนั้นนะ อาจจะเป็นผู้ลากมากดีสมัยก่อนอันนี้น่าจะเป็นชาวบ้าน ร้านตลาดขึ้นประมาณนั้น ผมไม่รู้ว่าทับหลังนี้ ของเก่าหรือแจะตั้งแต่สมัยโน้นนะครับนี่รอยกรมศิลป์เข้ามาบูรณะ ก็ จะบอกว่าคนสร้างสมัยเก่าเจ๋ง หรือกรมศิลป์เจ๋งไม่แน่ใจดูครับ เขาก็จับได้เท่าที่ จับของเหลือได้อย่าง อย่างเห็นหน้าต่างอะไรตรงนั้นใช่ไหมครับ คือ คือบางอัน เนี่ย คือเขาเอาจับเท่าที่เหลือมามาทำ ก็คือบูรณะเนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนนี้ทุกช่องมันจะเป็นอย่างนี้แน่ๆมีหน้าต่างแน่ๆครับมี เสาหน้าต่างแน่ๆแต่ว่า มันเหลือแค่นี้แหละครับ มันไม่เหลืออะไร เพราะว่าที่ผมบอกว่ามีเห็นไม่รู้ไหมครับ เนี่ย เป็นตั้งของ อะไรเขาเรียกว่าเสาหน้าต่างมันมีทุกรูทุกรูกรมศิลป์เขาก็หาได้เท่าไหร่เขาก็ใส่ไว้เท่านั้นถามว่า ถ้าเขาจะทำใส่ใหม่ได้ไหม คือสมัยนี้ได้แน่นอน คือ ของใหม่เขาไม่ต้องการให้ผสมเข้าฮะ ก็เจ็บแต่ของเก่า มาใส่ไว้เหมือนเดิมเท่าที่จะเอาได้ครับ แต่ก็จะเห็นมีรอยปะของปูนก็คือปะให้แต่ละก้อนมันเข้ากันเฉยๆนะครับ ก็บอกได้เลยถ้าจะสร้างสมัยนี้นะครับ ก็ได้ใหญ่กว่าตรงนี้แน่ๆแต่ว่า คนสมัยเก่าเขาก็เก่งนะ กรมศิลป์ก็เก่งเนี่ย เขามโนได้ยังไงว่าตรงไหนอยู่จุดไหน คือ หาของที่พังแล้ว เอามาซ่อมกลับ มันก็ยากอยู่นะครับ มันไม่เหมือนรถใหม่ ที่ทำเสร็จแล้วใหม่เอี่ยมใช้งานได้สบายพอพันลาผ่านไปมันพังมันเก่ากลับมาซ่อมไซใหม่ มันก็เหมือนจะทำยาก ทำยากกว่า ทางสร้างทำรถใหม่ประมาณนั้นเปรียบเทียบเฉยๆนะ เนี่ย อันนี้ผมจะขึ้นประตูด้านข้างนี้เลยนะ อันนี้เป็นทางน่าจะเป็นทางด้านทิศใต้นะ เพราะว่า อย่างนี้ รอบ ชั้นนอก ถ้าเป็นการทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับ สมัยก่อนคนที่จะเข้ามาได้ น่าเป็นจะเป็นเจ้าขุนมูลนายอะไรประมาณนั้น เมื่อก่อนว่าเขาเอาหินมาได้ไงเขาตอกไม่ใหญ่ไม่ลึกนะครับเนี่ยก็ตอกมา แล้วก็ใช้วิธีหามมาอย่างเงี้ย ก็คงเอาไม้สอดเข้าเชือกผูก เหมือนกันใช้คนหาม กว่าจะเอามาได้ผมเคยไป แหล่งหินตัดก็คือหิน เขาสันนิษฐานว่า ตัดเพื่อมาสร้างนี่แหละครับ ปราสาทเมืองต่ำ ผมไม่ไม่แน่ใจ เขาก็บอกว่ามาสร้างปราสาทเมืองต่ำกับปราสาทพนมรุ้ง มาประมาณสักสามสิบโลเรื่องหินตัดบ้านกวาด ที่เขาเขียนสันนิษฐานบอกไว้ นี่ฮะ มีรอยอิฐสมัยใหม่ใช่ไหม ที่บอกผมว่ามันสร้างคนละสมัย เหมือนจะมีการมาเสริมเติมแต่งขึ้น ผม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเดาเอาก็ ถ้าหนังสือเล่มนั้นพาหลอกก็คือหลอก ผมด้วยเขาบอกว่ามันมีการสร้างขึ้นใหม่ อีกสมัยหนึ่งเนี่ย ดูปราสาทสามองค์นี้ สร้างขึ้นหลังปราสาท เมืองต่ำ ถ้าบอกว่าสร้างขึ้นหลังปราสาทเมืองต่ำแล้วทักทับหลังล่ะ ก็สร้างขึ้นใหม่เหมือนกัน หรือเปล่าไม่แน่ใจ เคยเป็นเมือง แต่ว่าก็ล่มสลายไป ไปช่วงระยะหนึ่ง รกร้าง เนี่ย ถ้าถามว่าแท่นบูชา นี่ไม่ใช่พระพุทธรูปแน่นอนครับถ้าบอกว่าสร้างในสมัย พุทธศาสนาเนี่ย เนี่ย สมัยก่อนที่เป็นป่าขาดอน พวกล่าของเก่าเขาก็คงมาหาเก็บเอาประมาณนั้น นี่ครับมันมีสามองค์องค์นี้พังไป เอาแบบความรู้คร่าวๆนะครับเขามีเขียนบอกนะข้างล่าง จะเขียนไว้ยังไงไม่รู้ นี่ครับ ปราสาทแถวหน้าองค์ทางท่านทิศใต้แต่แถวหน้าองค์ทางทิศใต้ก่อสร้างด้วยอิฐ เดิมมีลวดลายปูนปั้นประดับทับ หลังสลัก ภาพเทพเจ้านั่ง ชันเข่า มหาชลี ลาสนะ เหนือ หน้าการสันนิษฐานว่าเทพเจ้าองค์นี้หมายถึงพระอินทร์ เทพผู้รักษาเทียนทางทิศด้านตะวันออกรูปแบบศิลาจารึกแบบ ป่าป่วนนะพุทธวรรษที่สิบหกหรือสองพันเออพศหนึ่งพัน หกร้อยครับ ก็หนึ่งพันหกร้อย เอาตีง่ายๆหนึ่งพันหกร้อยและหนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ก็ อยู่ในช่วงของสุโขทัย คือการเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายอำนาจ ระหว่าง ขอม ถ้าอ่านในประวัติศาสตร์ไปตีกรุงสุโขทัยตีเมืองสุโขทัยก็ตีไม่ได้ผลสุดท้าย ยื้อกันไปยื้อกันมาก็สุโขทัยก็ชนะครับ พ่อขุนศรี อินทราทิตย์ก็ชนะ หมายถึงว่าระบอบ ขอมหรือช่วงของพระเจ้าชัยวรมัน ก็ เริ่มโรยลาหรือถึงกับโรยลาเพราะว่า อย่างอ่าน ปราสาท ขอม ที่ชัยภูมิครับ เหมือนกับสร้างอโลคยาสารแต่สร้างไม่เสร็จหรืออะไรสักอย่างนี้พระเจ้าชัยวรมัน ที่เจ็ดหรือสิบเจ็ดไม่แน่ใจนะครับสวรรคตก่อนอะไรประมาณนั้นตามประวัติ ตรงโน้นเขียนไว้ก็น่าจะเป็นยุคเดียวกันเพราะว่า พระเจ้าแผ่นดินหรือกษัตริย์ท่านก็คงไม่ได้ไปเองได้หมดทุกที่สมัยก่อนมันสัญจรยากอยู่แล้วครับ คือ พวกทหารข้าทาสบริวารนี่แหละคือการขยายอิทธิพลไป ประมาณนั้น ความเชื่อ เนี่ยอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นของเก่านะครับ ถ้าดูดีๆไม่ได้ทำขึ้นใหม่เลยนะถ้าทำขึ้นใหม่นี้เขาทำได้นะครับกรมศิลป์ทำได้เนี่ย ในเมื่อมันพังมันนี่แล้วเขาเขายังสามารถเอาขึ้นไปประกบ เป็นรูปเป็นร่างเลยเป็นแบบนี้เลย ของปราสาทเมืองต่ำ <laughs> เดี๋ยวผมผมผมลงคลิปไปก็มีคนมาว่า ไม่รู้ว่าเสือกก็ผมไม่รู้เลยครับผมก็พูดไปอย่างนี้ อันนี้ เอานี่ก็ได้อ้าว นี่ก็คือความรู้เขาแหละที่เขาเขียนไว้ความรู้จริงๆที่หนึ่งคือองค์ศิวลึง หินทรายพบบริเวณหน้าปราสาทประธาน อะไรครับ ที่ผมยิงใส่นี่ใช่ไหมครับ ปราสาทประธานครับ นะฮะ ที่ผมยิงอยู่เนี่ย พระคเนศหินทราย สองพระคเนศหินทราย พบบริเวณปราสาทประธาน ก็นั่นแหละครับที่เรียงกันมานี่เป็นรูปเสาเห็นเนี่ย พบที่ปราสาทประธาน ครับ อ่าสาม หน้าบันมุกหน้าปราสาท หมายเลขสามนะครับ ที่ประตูประธานรูปพระอินทร์ข้างซ้ายเอราวัณนะ ก็อันที่สามชั้นที่สามลงมาเห็นรูปช้างชัดเจนนะครับที่ผม กล้องจับอยู่นี้ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะซูมเข้าไปก็จะเห็นยากอยู่ สี่ส่วนที่สี่ก็คือ ทับหลังพิมุกหน้าปราสาทประธานเล่าเรื่อง พิธีสยุมพรพระศิวะและนาง ปาลาพตี นะฮะข้างล่างลงมาอีกนิดนึง ครับ ก็หมายเหตุรูป รายการที่หนึ่งเก็บรักษาที่ศูนย์ บริการนักท่องเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ อ่าผมบอกว่าตรงนั้นตรงนั้นใช่ไหมครับผมเขาบอกว่าอันนี้เก็บไว้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอันนี้ก็หมายถึงน่าจะทำขึ้นใหม่แล้วล่ะครับงั้นนะ นะครับ สี่ทับหลังหน้ามุกประธาน ทับหลัง หน้ามุกประธาน ไม่มีรูปอยู่ในนี้แสดงว่าอยู่อยู่ด้านอีกด้านหนึ่ง ปราสาทเมืองต่ำ นะครับใครไม่เคยมา ก็ ดู บรรพบุรุษของเราหรือของเขาไม่แน่ใจก็คือบรรพบุรุษ ที่ท่านสร้างไว้ก็ภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน อ่าถามว่าตามยุคสมัยเครื่องไม้เครื่องมือไม่มี เหมือนสมัยนี้สร้างได้ขนาดนี้ก็ สุดยอดอลังการเมื่อก่อนถ้ามันไม่พังนะครับก็ จะสวยงามมากในเมื่อมันไม่มีสิ่งยึดใช้ก้อนหินเทิน ความ อืมอาจจะไปตามกาลเวลา พังลงมาอาจจะเป็น เพราะแผ่นดินไหวก็ไม่เชิงนะครับ ถามว่าไอ้ส่วนที่หักสมัยก่อนนี้อาจจะมีคนที่ไม่รู้คุณค่า อาจจะอยู่แถวนี้ก็ทำลายไปเรื่อยๆหรือที่มีค่าจริงๆ ก็อาจจะมีคนมาโยกย้าย ไปสมบัติส่วนตัวเอาไปขายอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจ ก็สรุปแล้วปราสาทที่เห็นอันนี้ใช่ไหมครับน่าจะมีห้าองค์องค์หลักที่อยู่ตรงกลางนี่พังนะครับ พังเหลือสี่องค์ นี่คล้ายปราสาทที่ศรีขอรภูมิอยู่เหมือนกัน ปราสาทเมืองต่ำนะครับสำสำหรับคนไม่เคยมาก็ ดูครับคนที่ เคยมาแล้วก็ผ่านๆดูความแตกต่างก็แล้วกัน คนที่มาเห็นคลิปก็ ฝากกดติดตามคลิปแล้วก็มีโอกาสก็มาเที่ยวครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ถ้าพอมาได้ไปได้ก็รีบๆนะครับถึงวันหนึ่งทั้งกินไม่ได้ทั้งไปไม่ได้จะเสีย จะเสียใดจะเสียใจ ประมาณนั้นถ้าพูดถึงคนมีศักยภาพพอไปได้มาได้นะครับ ถ้ามาแล้ว ทำให้ถึงขนาดตัวเองเป็นหนี้ต้อง ยืมเขากินซื้อข้าวเขากินก็ไม่ต้องไม่ต้องออกเอาพูดตรงๆนะ เอาเท่าที่พลตัวเองไปได้มาได้ ที่ไม่เดือดร้อนตัวเองไปภายภาคหน้า นะครับ ปราสาทเมืองต่ำนะครับอันนี้